รู้สึกเหมือนแบบ อธิบายไม่ถูกอะค่ะมันเราสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งอะค่ะก็ แต่พวกเราก็น้อมส่งท่านสู่สวรรคาลัย เพราะแบบไม่ได้ทราบข่าวมาก่อนเลยแล้วก็รุ่งเช้าเตรียมตัวมากฐินพระราชทานแล้วพอเปิดข่าวมานี่แบบ มือไม้สั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบข่าวแบบ ที่น่าแบบ เศร้าจริงๆ สำหรับประชาชนคนไทยนะณเวลาเนี้ยค่ะ
ทราบค่ะทราบค่ะแล้วก็พี่มี่เป็นแอดมินของเพจสมาคมด้วยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องโพสต์ใช่ไหมคะมันก็จะสะเทือนใจกว่าทุกคนหน่อยเวลาที่เราทำคลิปหรือเวลาที่เราร่างบทเขียนสั้นๆแม้มันจะสั้นแต่มันก็ตันในความรู้สึกนะคะ มันไม่มีคำพูดอะไรที่จะกลั่นความรู้สึกออกมาได้ในสถานะคนไทยคนหนึ่งแล้วท่านได้ทำความดีต่อแผ่นดินเป็นแม่หลวงของแผ่นดินเรามา นับสิบสิบปี
ก็รู้สึกแบบใจหายแบบตกใจแต่พอจะได้ข่าวการป่วยอยู่แล้ว แต่ก็ใจหายตกใจแล้วก็บอกอาการไม่ถูกอะค่ะมันเศร้ารู้สึกแบบความรู้สึกคนไทยรู้สึกเหมือนตอนในหลวง
เขารู้สึกเสียใจค่ะรู้สึกเสียใจ
สามีเป็นคน
ศรีลังกา
เขาทราบข่าว
แกก็เสียใจ
พระราชกรณียกิจหลายๆอย่างที่รุ่นเรานะคะรุ่นพี่จะเคยเห็นท่านผ่านทางสื่อโทรทัศน์แล้วก็ภาพความสวยงามของท่าน พระราชกรณียกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์เป็นคุณมหาศาลต่อชาติประเทศไทยเราอะค่ะ
ที่ติดตามเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของผ้าไทย ใช่ค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพเพราะว่าตอนที่พี่อยู่เมืองไทยบ้านพี่ต้องนั่งผ่าน พระราชวังดุสิตทุกวันก็จะเห็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่นับร้อยคนทุกเช้าที่จะต้องเดินเข้า ในพระราชวังโซนที่เข้าไปฝึก วิชาชีพอะค่ะ
สิ่งที่จำได้ก็เราจะ เหมือนสมัยที่ท่านอยู่ปุ๊บเราจะจำได้ในกับรอเก้า จะเป็น ในส่วนของด้านนั้นแล้วก็ เราจะจำได้ในสมัยที่ออกทรงงานด้วยกันเหมือนที่เราไปรับเสด็จเมื่อก่อนมันจะมีสนามหลวงอะไรพวกนี้ค่ะ
ตอนนั้นท่านยิ้มสวยเห็นยิ้มสวยมากท่านยิ้มสวยมากนะคะ อันนั้นท่านยิ้มสวยเห็นภาพท่านยิ้มแล้วท่านยิ้มสวย จำได้ติดตาเลย